พันเอกสมัยขำพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมอบตู้ COVID box ตรวจเชื้อความดันบวก Swab Test Positive Pressure ให้กับโรงพยาบาลพิษณุเวชอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่มีการคิดค้นและพัฒนาโดยแผนกพยาธิวิทยาร่วมกับหมวดพลเสนารักษ์โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักที่ช่วยในการป้องกันไม่ให้นักเทคนิคการแพทย์ผู้ทำการเก็บสิ่งส่งตรวจต้องสัมผัสกับสารคัดหลั่งจากผู้ป่วยโดยมีการนำตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ไม่ได้ใช้แล้วซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนอุตรดิตถ์นำมาดัดแปลงให้มีช่องสำหรับสอดมือเข้าไปเพื่อใช้สำหรับการเก็บสิ่งส่งตรวจจากผู้ป่วยพร้อมทั้งมีการติดตั้งพัดลมสร้าง Positive Pressure เพื่อป้องกันไม่ให้ละอองฝอยแพร่กระจายเข้าหาผู้ตรวจชนิดที่มีแผ่นกรอง hepa filter และไฟส่องสว่างภายในตู้เพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วยให้กับบุคลากรทางการแพทย์